มันบ่ได้เต็มเนาะ คัน 62 บ่เป็นหยัง 63 บ่เป็นหยัง 64 ก็บ่เป็นหยัง คัน 65 แล้วควรระวังย้านฟ้าล่ม นำหม่องนึงอีกทางหน้า ที่เฮาเสีย ก็เสียเจ็ดดอกเดียว มันก็คุ้มได้ 3 ปี 60 เจ็ดอย่าง 62 ไปฮอด 64 พุ้นดอก 65 มันก็มันสิ้นแล้ว ที่เฮ็ดอยู่มันก็บ่ได้ 3 ปี ไปพิจารณาใหม่ คันยังอยู่ ให้มันพ้นยืน เตียงกระสอบเป็นดีๆ อยู่ คือบางหนึ่ง ลายมือตัดปลาเมียลงมาหมอบ ว่าหั่น มื้อแลงสิลงมานอน ย่านลูกมันตาย มันเป็นไปหลายรายแล้ว ผู้บ่เชื่อ ลายมือตัดปลาซื่อๆ ก็เป็น บ่หางคนว่าเนาะ เป็น แต่ถ้าสิเชื่อบ่บังคับ มามอบให้บางใดเลยขึ้นเมียใส่เกินไปหากินข้าวกินน้ำจังลงมาว่าซั่น อยู่ ม.2 ม.3 แล้ว มอไซค์พาตีลังกาตายขึ้นเทื่อนึง
ปู่แล้ว อยากรู้ว่าสิถามให้ลูกได้บ่ปู่
ได้
สิว่าสิส่งลูกไปนอก มันสิผ่านบ่ปู่เจ้า ให้ปู่เบิ่งให้เนี่ย
โอ้ มันต้องบอกอายุดิ
อายุ
เปิดปุ๊บบอก พ.ศ. ก็ได้ดอก
พ.ศ. 31 อายุ
ก็บ่บอกก็รู้จัก ก็บอกแต่ พ.ศ. อาตมาก็รู้จัก
36
ผู้ชายนี่แม่ญิง
แม่ญิง ลูกสาวหล่า
อันได้ลูกสาวก่อนบ่ มันได้ลูกได้เต้าเราไป ผัวเราไป
ได้แล้ว
แม่ญิงกับผู้ชาย
ลูกกกกับแม่ญิง ผู้สองกับผู้ชาย
เออ จังว่ามันเป็นแม่ญิงที่พ่อมอนอยู่ เศษ 1 ส่วน 2 36 มันบ่ได้ผัวเดียวแน่นอนยาย
ฮะ
แล้วบ่ได้ผัวเดียว
ไผล่ะ
อันแม่อีนางน้อยก็บ่ได้ผัวเดียวซั่นเนาะ
บ่ได้ผัวเดียว สิได้อีกอยู่บ่
ก็บ่ว่าได้อีก บ่ได้อีก บ่ได้ผัวเดียว แต่ที่แรกมาแล้ว อันที่ถามว่าไปหาเงินต่างแดนแฟนต่างบ้าน ปีนี้สิหมานบ่ ต้องถามไปจังซั่นเด้แม่โอ มันสิตอบผู้ให้
แม่นอยู่ แม่นอยู่ ไปจะถามปู่ว่า อันถามใหม่เนาะ ปู่ไปหาเงินหาทองกะสิหมาน สิโชคสิหมานบ่
คันบาดนี้คันอายุ 36 ย่าง 37 คิด 2 2 24 2 3 36 มันครบรอบ สามรอบ หน่อยๆ ต้องไปบูชาโชคใส่กกโพธิ์ได้ไปออก บ่ได้ไปเฮ็ดนำไผ ไปเฮ็ดนำกกโพธิ์
โอ้
กกโพธิ์อยู่วัดนะ มีบ่อยู่โซ่บ่อยู่บ้าน
มี
เออ เอาเทศช่วยหน่อยๆ ซอใหญ่กว่าผู้มือนี่ บอกเล่า แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลใส่หั่น เอาปัจจัยใส่หั่นบาทหนึ่ง ดอกไม้ใส่หั่นคู่หนึ่ง เทียนน้อยๆ คู่หนึ่ง กะว่ามื้อใดมันวันศีลซะกันเด้จั่งเอาไป สิไปยามมื้อเช้าก็ได้ ไปยามมื้อแลงก็ได้ ไปขอพร
อืม
คือต้น
กกโพธิ์ไปแหลมๆบ่ปู่
ต้นโพธิ์นำวัดเฮานั่นนะ เสียพระเจ้าแหม
อืม
วัดใดก็มีต้นโพธิ์ มันต้องให้ปลูก
อืม
มันเป็นเชื้อพระพุทธเจ้า
อืม
พระพุทธเจ้าก็ตรัสรู้ปรินิพพานสวรรคตมารวมอยู่หั่นหมด จะได้เอิ้นว่าโพธิ์ศรีสามงา เข้าใจบ่ยาย
เข้าใจ
นั่นล่ะ เฮ็ดจั่งซั้น แล้วก็สิเกิดโชคขึ้นโดยบังเอิญในเจ้าของ เข้าใจเด้อ
อันนี้ไอ้ลูกสาวบอกไปเฮ็ด
เอาไปวางไว้เหง้าโพธิ์แล้วก็ไต้เทียน
จ้ะ
น้อยๆ ปักไว้บ่อนไปเฮ็ดทำพระที่เข้าใจบ่ ไปขออธิษฐาน คือเอาไปขอผู้เพิ่นบ่มีลูก ลูกยาก เกิดยากนี่แหม
จ้ะ
ไปขอน้ำต้นโพธิ์ที่เฮาเอาใบมาใส่บาตรไปบวชอะนะ เข้าใจบ่
เข้าใจอยู่
นั่นล่ะ เฮ็ดจั่งซั้นซะเกิน มันจั่งสิเป็นสิริมงคลแก่เจ้าของ คันอยากไปอีหลีก็ได้
อยากไปต้องเรียนแล้วดิ
บ่
กำลังสิเรียนนี่ นานนี่ หน้าหนาวนี่เขาเปิดรับอันเกาหลี
อยู่บ้านนี่แฮง โอ้ย ว่ารุด 400 กว่าคนบ่เด้อ ลูกศิษย์เพิ่นมาเอาหยังนำ มันหลายบ้านเนาะ ไม่ออกอยู่นำหมู่นี่ บางคนตายอยู่จนแรงแดงก็บ่ได้ไป มันมาเอาไปแล้ว คือได้สองสามมื้อสิไปซ้ำ มันก็คือ บ่คือมันก็คือ <laughs> ลูกผู้ใหญ่บ้านตายเบิดปีบ่ได้ไป มาเอาหนวด มาเอาหนวดน้ำมึงตาไปให้ลูกเฒ่า ไปสามมื้อไป เขาเอิ้นหรือแม่ มันบ่คือ มันก็คือได้ไม่ออก
หลวงตามีนวดพร้อมบ่ครับ
มีอยู่ คันเขาบ่ได้ไปแท้ๆ จังว่าเอา
อ๋อ นะครับ
คือไปแล้วมันสิเงินเดือนหลายนะ ผิดปกติ
ครับ
ได้เฒ่าแก่ดีไปจังซี่
ห่วย เอาไปก่อนบ่ได้บ่ปู่
บ่แล้ว มาเทื่อเดียวบ่ได้ดอกไม่ออก ของดีบ่หาง่ายเด้ บ่แม่นว่ามีเงินก็บ่ได้
จังว่าบัด
เจ้า
พุ่นล่ะ บัดลูกมาพุ่นล่ะ
เพิ่นบอกว่าของดีไม่เคยหาง่าย ก็ฟังไว้ดีๆ เด้อ ของหาง่ายไม่ใช่ของดี
หายากอยู่แล้ว
ของดีมีทุกที่ แต่ไม่มีทุกที่นี่ สุภาษิตวัดนี้เป็นจังซั่น จักเป็นไผมาแต่ไสขนาดว่าสิมาซื้อเอาโลด บูชาโลด มันบ่ อยู่นี่บ่ได้แม่นขาย มันต้องเอาไปตามบุญวาสนา คือว่ามันเป็นความจริงอยู่ รู้อยู่ว่าเป็นความจริงมันก็เลย ถ้าข่อยหนุ่มเติบโต ข่อย 60 ข่อย ข่อยบ่ให้จักเทื่อ มันบอกนี่ 60 ขึ้นแล้ว หาจากเมือบ้านเก่าเลยให้ไว้ เพราะเป็นอุทาหรณ์ตัวนี้